เนี่ยต้มหนังมันสุกเลย
ครับผมคนอีสานเบิ่งครับครับมื้อนี้ มีเมนูปาร์ตี้กันนิดนึงครับเพราะว่าพี่สุมารินทร์กับ แฟนพี่ สุมารินทร์ มาจากสวีเดนครับเลย เมนูย่างหมู ยัง อุ้ยแจ็คแล้ว
วางใช้แล้วเบิดเลยที่อยู่นี่
เมนูย่าง ทั้งต้มทั้งย่างนะครับ
เฮ้ย เอา นอน โอ้ยกินน้ำเด้อ
พอคั่วเป็นในพอคั่วนี่
แล้วบ่ว่าจังได๋ไอ้ตัวให้บ่ได้เฮ็ด
ยังนั่น
เออ
ลืมเครื่องใน
จนมันซีบมาแห้งตะกอนหมู่ตัว
เอา6 3 2
สุดยอด
มีอย่างนี้ก้อยพร้อมครับก้อยเส้นเลือดพร้อม หมูกี่หมูปลาเนี่ยครับ ก้อยบ่เส้นเลือดก็มี จ่อมันบดนี่แต่ว่า ครับโอเคอยู่
มีจักกันคุกไหมเอาเลือด
ครับนี่จุตับหยิบพร้อมครับ เอาไหม
ตับหมูเด้
เอามีส่วนบ่เฮ้ย
สอนมาใหญ่มือหยิบเลย
ส่วนไปใส่บางอย่าง
สอนมา
ตะนังกินตะนัง
สอนขึ้นนี่คุณ
เออนั่น
เฮ้ยนี่ครับ ให้
ว่า
คุณพ่อ บ้านใกล้เรียนเคียงครับพอดี จุตับดิบให้เบิ่งครับ
ฮะ
นี่
เออสีแดงทีเดียวเนาะ
โกมกล่อมอยู่อ่ะ เค็มคนอยู่อ่ะ
อร่อยดีอร่อยดี
กันนะผมบ่เคยกินเกี๊ยวเบิ่งเลยครับ
คุยน้ำบรูเรื่องมันมา
ตับสดๆครับ
ยำแซ่บคือจับหวาน
เฮ้ยเดี๋ยว ผมหมดเนี่ยเอาหอยมาไหม
เขียงมาเขียงก็มี
ตับหวานดีครับ
กินล่าง
สีเลยสีนี้เลยครับ
ปวด
บาร์บีคิวบาร์บีคิว
อืม
บอกว่ากล้าดีกว่า
ออกจากไฟไหม
ครับ หันษากัน
สุดยอดเสร็จแล้วต้องการเสร็จละจม
โอ้ยเราต้องการไข่ อันเนื้อโอ้ยเท้าคนเปื่อยครับผมเป็นผ้าคนเป็นฉีดยา ครับพี่สุมาริน นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่มา เลี้ยงทีมงานครับ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
พี่บานพี่บานออกเสียงเสื้อเพิ่นกันนะโอลิบาน โอลิบานโอเมนลี เอาต้อง
Urban Johansson.
โอ้
สวีเดนพูดสิ
From Sweden.
สวีเดน
อันนี้ ความเขาสวนกวางค่ะ
โอ้ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่
ค่ะ ค่ะเป็นยังค่ะยินดีหลายๆค่ะ
หมูกับเดี๋ยวกำลังอันนี้ครับขอบคุณหลายครับ
กินหอดทุกคนเหรอค่ะกินหอดทุกคน
แมนครับแมน โอ้
ยินดีหลายค่ะดีใจดีใจ
Handsome handsome
อันนี้ผู้ให้บ่ค่ะอันนี้ผู้ให้ อันนี้ผู้ให้หลายบ่
Beautiful เหมือนกันครับผม beautiful
เดี๋ยวขอหมวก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 
ให้เทียมเลยบ่ค่ะปาก
ครับผมโอเคครับเหมือนเดิมครับผม ยังเป็นบ่าวเทบ้านเหมือนเดิมนะครับ
เพิ่นเมาอยู่รักกับหมวกมันอยู่
บ่าวครับมากินเยอะกับทอมบ่าวเทบ้านครับมื้อนี้
ค่ะยังแซ่บเลยค่ะ หูหมดไปแล้วค่ะหูหนึ่ง
ครับผม
ครับ
เออ
ทุกโหลมาเดี๋ยวนี้คือเฝ้าอยู่นี่เอาไปเสียบก้อนสั่นไปเสียบก้อน
โอ้ขาจัง
เมื่อกระท่อมมันมีอาถรรพ์เด้อออสเตรเลียมากยากเลยคุกเขาเหี่ยวเด้
แหม่ที่นี่ ปวดโห
ที่ฮอตดิ
ต้องการกิ้งโต๊ะกระท่อมแล้ว
เอาเมื่อก่อนเพลงลายก่อนต้น
เจ้าเดี๋ยว เจ้าแล้วทีไร
ลายเอ้ยเรื่องกีตาร์เรื่องหน่อยเดินหน่อยนี่กีตาร์มายืมเลยเด้อ
เอ้ยไม่ยากหรอก
เดี๋ยวว่าได้เป็นนอนเลย
เอานี่ว่าเป็น ก้อยหนังก้อย
ได้ไหมนะยืมยานที่ใส่
ก้อยหลาย ครับอบกับมีส่วนอบ
ถอดวางสันเอาว่าออกสั่น เอาก็มีคนนึกว่าเจียวมัวครับ โอ้ยบ่าหรอกโอ้ยบอกว่ายกปากยกออกเงี้ยมีออกไหม
นั่นแหละส่วนทั้งในเรื่องยาน
ส่วนนี้ก้อย
เขาไม่ได้เอื้อนไปไหนเอื้อนควันนั่น
โอ้ บ่มียังครับบ่มียัง โอ้ครับผมเปิดไฟอยู่บ่
นี่แหละครับ
ฮะ โอ้เดี๋ยวโอ้ไฟนี้เดี๋ยวเบาหอยไปนั่งเดี๋ยวนี้ครับ น้องใบเตยกับ น้องแตงโม เปิดเดี๋ยวให้ครับ บาย
เตยที่ว่า
ได้ใช้ชุดงามไหนวะ
โอ้ยมามามาขึ้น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 มามา
แต่เมียมึงขึ้นแล้ว
เอาไปเสิร์ฟแม่อันก้อยเลือดน้อง
เดี๋ยวเอามีดมีด
เอ้ยไว้เลี้ยอมได้ใช่หรอ
เอาไปเอานี้เอาเนื้ออยู่นี่คุกอีกนะเห็นบ่อยู่นะ
เออ โอ้เครื่องเทศครบเลย
มันเพียรครบเลยได้เครื่องเหลี่ย
ยังล่ะ
ยังล่ะ
โอ้
อะไร
ปุ้ยรถ
โอ้ยโคตรมาด
ช่วงว่างที่
สบายสบายเลยมั้ง
แต่ว่าช่วงว่างเนาะ เอาขึ้นแม่ก้อยเลือดนะ
เอาขึ้นไป
ขึ้นไปแม่นู่น
มือเลยเดี๋ยวจะถามพี่
ช่วงไว้นึง
เอาคุกเรียบมาเลยบอก
บ่เลี้ยวของเฮาน่ะ
อันไหนของเขานี่
ร้านแม่นเบิดน่ะ เฮงเพิ่นเนี่ย
ครับผม
ที่มันกันน่ะเฮ้ยเดี๋ยวเอา
บาวปิเล่ครับ
ไว้น้ำล้วน
บ่
รอมันเย็นโค้งแก้งสบายครับผม
ที่ได้หลายคนเนี่ยครับยังบ่
สบาย
น่าลูกไผ่
โอ้เออ มาโหลดเงี้ยเงี้ยเลย
เห็ดหมูเป็นตู
เย็น
เครื่องดิบ
เดี๋ยวจะได้หั่นอยู่
หน่อยที่อีกก็ได้ตัวเอาเพิ่น
หั่นหมู
รสชาติเพิ่น อ้าวสปีกไทยต้องโยนเข้าไป
โอ้ ดอก
สดโกกโกก
ครับ
สปีกไทยมันต้องรุ่นนี้ล่ะ
เออ
รุ่นของข้าวนี่มามาเงื่อน ขาจังหมดแล้ว
หัวกันแบบนี้ ไว้บ่จักกับดอกกันนั้นบ่จักน้ำ
ตับดิบเนื้อคักครับผม
ผมบ่บอกว่าผมบ่บอกดอก ผมบ่บอกดอก
ตับดิบแล้วครับตับดิบ
บ่เมาหลิว กินอยู่
เดี๋ยวให้น้องนงกินครับ
มาเลย
บัวเลยสิ บ่เป็นหยังครับผม
กินน้ำกัน วาดใส่อะไรอยู่นี่
ใหญ่เขาจะเอาตัวใดครับผม ตับหวานดี
ก็ได้ ย่างอ่ะ
ยังได้อยู่ได้อยู่ที่โค้งแล้ว เอาคันไปทางอื่นบ้าง
ว่าเกี่ยวมันมีเลยเนาะ
คิดฮอดหนึ่งสมัยเด็กหน่อยอะค่ะ อยู่ทงหน้านะคะ
อาจารย์ เกี่ยวนะ
ล่างมาเขือให้เพื่อนนะ
กินน้องพอดเฮาบ่มีอยู่วะ โอ้ยเรียนก่อนเลยแบบที่นี่ เรียนนี่เนาะงานฝึกใส่ น้องพรเฮา แอกมาดเดี๋ยวมาเนี่ย
เด้มจะไปอยู่
น้องพรเลยน้อง เฮือนละสั้นซบลบอยู่หั่น
ดียักดีว่ะ
นั่น ก็บอกว่าเนี่ย
เห็นบ่ครับ
บอกว่าแซ่บแซ่บเลย
โอ้เห็นบ่ครับ ย่างอบซี่โครงหมูแม่นครับ
ซ่อนเลยค่ะซ่อน
ซ่อนบ่ครับ
ไล่ไหลแล้วค่ะ
โอ้ครับ
เร็วนะคะ
ด่วนๆเลยใช่ไหมครับใบๆควิกๆเลยเนาะ
แล้ว โอ้มันจะแซ่บใครเลย
ครับผม
แซ่บมากเลย สมกันรอคอยเหรอค่ะ
แมนอยู่ครับพี่บ้าน
เอาไปเท
บ้าน
เทไป
บ้าน
พี่อยู่เมืองนอกนะคะพี่เห็นคลิปแล้วค่ะพี่กินน้ำลายแล้วน้ำลายอีก
โอ้แมนอยู่ครับ
พี่เลยค่ะ
อยากกินก้นกบหน่อยป่ะครับ
มูได้กินมาบ้านเลยค่ะ แต่ว่ากระดูกหลายค่ะ ต้องเลือกกระดูกค่ะเพิ่นก็มักอยู่ค่ะแต่ว่ากระดูกไม่หลาย รอแล้วค่ะทางนั้น
ได้ล่ะ ครับ
คือกันมั้งคะเนี่ยค่ะ
ว่าเป็นอันเนื้อโอ้
เบียร์ค่ะ
อืม
Och mycket medel och papper.
มันแล้วกันนะแด้ ไหนไหนเกลือมมะ
Så länge nej, det gör inte.
เงิน
เห็นว่าเวิร์ดรวดหนึ่ง
หน้ากากเรียกมา
หน้ากากว่ะโอ้ยผิดพลาดแล้วสิ
ใช่ล่ะ โอ้นั่นหน้ากาก
หน้ากากย่างด้วยสิ
เอ็กซัน
ผีหยังจะร้อนเป่า ย่าไปกินแม่กอก
กากเอ็กซันต้องอบ
ไว้น้ำไปกินแม่กอก
มือกุกย่างกับบามาดครับมือฝีมือบามาด
ใช้ไฟซื้อหรอครับฝีมือ
ใส่ไฟสิบ่ฝีมือเกิน
เอาชั่วๆตรงๆเลย
ก้อยเป็น บาเกลี่ครับ
โอ้ยกินกล้วยแล้วก็ที่ได้กินต้ม
ดอ
เดี๋ยว
ไอ้นอกที่จะกินกล้วยอยู่ที่
อืม
โอ้ โห
โอ้
โอ้ฝรั่งกลัว ไอ้เหี้ยไม่กลัว
เฮ้ย
กลัวไปหันไปยังกัน
มาค่ะมาถึงกันค่ะ
เอาไปหันไปยัง
เอามากินข้างล่างมากินข้างบนข้างหลังค่ะ
เอาติดอยู่บนนี่ไฟนี่ไฟบวก
กินตัว
ติดอยู่บ่
บ่หูน้ำของเขาเด้อ
ไฟบวกเนี่ย
เด้กลับเลย นี่ต้องปราบนี่ ปราบน้ำได้
จุจุเฮ้ยไฟบวกปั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 ก ทำงานอยู่ปัก
ผักชียองคมคม
มันบ่เข้าต้น
บ่เข้าเนี่ยแสดงว่า